อัปเดต Forest รีสอร์ทเปลือยกลางกรุงเทพนะครับ ก็อย่างที่ทราบเนอะก็ต่ออันเก่าก็ปลิวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่ให้rerun ด้วยรอบนี้ผมก็เลยต้องไปอัปเดตซะหน่อยนะครับ จากที่เคยลงวันแรกนะที่เปิดตัวเลยเนาะก็น่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆเดือนนึงได้แล้วมั้งนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับสำหรับ The Forest เนี่ยนะครับก็ตามชื่อเนะทีมก็จะมาแบบแนวป่าๆนะครับเข้ามาด้านในปั๊บเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็สนามหญ้าแบบนี้เลยนะครับกลางคืนคุณก็สามารถจริงๆไม่ต้องกลางคืนนะครับเอาแค่ตอนเย็นๆหน่อยก็มาแบบนั่งชิลๆตรงเนี้ยนะครับผมรอบกองไฟได้เพราะเขาจะมีจุดไฟให้นะก็แล้วแต่อีเวนต์แล้วแต่กิจกรรมของเขานะครับอ่ะผมลืมบอกนะครับทางเข้าตอนนี้คือเขาจะเข้าได้ 2 ประตูนะครับถ้าจองมาแล้วก่อนมาถึงนะครับก็โทรแจ้งเขาก่อนเขาก็จะได้แบบมารอหน้าประตูเพื่อเปิดประตูให้เนะเพราะฉะนั้นนะครับที่นี่จะรับแต่ Booking เท่านั้นนะครับ Walk in ไม่มีนะครับเพราะประตูเขาก็จะแบบปิดสนิทเป็นแบบ private ส่วนตัวเนะนะครับจอดรถเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมาถึงห้องแรกนะครับ เรียกว่าห้องดีไหมคือจริงๆมันก็ feel เต็นท์อะก็ประมาณเนี้ยนะครับแต่ผมก็ว่ามันก็ยังแปลกๆอะนะครับผมก็ feel เต็นท์ก็ มันก็ นั่นแหละนะฮะก็ตามที่เห็นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็ถึงหน้าทางเข้าหลักนะครับ วันนี้เนื่องจากผมไปนะครับ คือบอกเลยว่าห้องเต็มนะครับ บางห้องก็มีคนพักแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดู ได้ทุกห้องเนอะแต่ห้องนี้เนี่ยยังไงแบบสายที่ว่าแบบชอบอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือก็ต้องมานะครับ ก็ต้องถ่ายนะครับ เรียกได้ว่าเปิดประตูไปปั๊บอยู่ด้านซ้ายมือห้องแรกนะครับ ด้านในห้องก็จะทั่วๆไปนะครับ แต่นะครับผมห้องนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็คือจะออกมา outdoor ด้าน อยู่ด้านนอกเลยนะครับ ทั้งนะครับผมอาบน้ำแล้วก็ชักโครกนะครับ คนอาบน้ำไปมันก็บรรยากาศก็ชิลนะแบบอ่างแช่น้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่จะใช้ชักโครกเนี่ยผมว่าก็อาจจะมีแบบเขินๆหน่อยนะครับผมถัดมาห้องก็จะเป็นห้องใหญ่นะอันนี้ผมว่าจะกว้างสุดแล้วนะครับ ก็อย่างที่เคยลงนะครับ แต่ห้องที่เหลือก็จะแบบมีห้องน้ำในตัวนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนกลางนะครับ เอาส่วนกลางในห้องแอร์ก่อนละกัน ก็จะเป็นที่กินข้าวนะเป็นที่ปาร์ตี้ที่ร้องเกะอะไรอย่างนี้ ก็ห้องนี้น่าจะรองรับได้สัก 20-30 คนอะเป็นอย่างต่ำอะนะครับผมออกมาด้านนอกก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะครับ รอบก่อนน้ำไม่อุ่น เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดใช่ไหมแต่รอบนี้คือทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ น้ำอุ่นนะครับเหมาะกับบรรยากาศตอนนี้มากที่แบบว่าเย็นๆฝนตกๆแช่ไปฟังเพลงไป ถ้าเกิดไม่มีคนนะ เราก็เปิดดูแบบหนังได้เลย เหมือนว่าอารมณ์แบบเนี้ยนั่งแช่แบบเนี้ยแล้วก็ดูหนังโอ้โหแม่งฟินนะครับ แถมวันที่ผมไปเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคือคนเยอะมากนะครับ คือลงสระกันน่าจะมีประมาณสัก 12-14 คนนะได้อยู่นะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับสรุปนะครับตอนนี้ที่ The Forest เนอะจะมีห้องพักทั้งหมดอยู่ 4 ห้องนะครับกับอีก 1 เต็นท์ก็คือรวม 5 ห้องเนอะนะครับเห็นว่ามีโครงการที่ว่าจะกำลังทำห้องเพิ่มอีก 2 ห้องนะครับคือข้อดีของที่เนี่ยผมบอกเลยนะที่ผมเห็นนะทุกคนมาแบบจะเป็นกันเองมากเหมือนเจ้าของเขาก็จะคัดมาก่อนนะครับผู้ชายไปคนเดียวนะครับก็คือก็คุยกับเจ้าของเองเลยคือเจ้าของก็จะเป็นคนคัดเองเลยซึ่งเดี่ยวแบบแย่ๆผมคิดว่าแบบ มีหลุดมาแบบยากยากยากมากๆเพราะว่าเจ้าของคัดเองนะครับผมซึ่งวันที่ผมไปอ่ะก็เจอแบบผู้ชายไปคนเดียวครับ2คนฝรั่ง1คนคนไทย1คนนิสัยก็เรียกว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เจ้าของเขาก็ยังเป็นแบบnaturalist เองนะครับคือแบบอะไรที่ทำเพราะความชอบผมคิดว่ามันจะออกมาดีเสมอนะครับอ่ะใครอยากไปนะครับก็ทักไปในแอปดำนะครับกับ Forest 58 นะครับผมแล้วสักวันหนึ่งนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันณที่นั่นนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมกลุ่ม Open Chat กับ Official Account นะครับแอดมาตามลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมได้เลย